ครับจริงๆในปีที่ผ่านมานะครับเราได้มีการนำซีรีส์จาก partner เราต่างๆนะครับแล้วก็ที่เราผลิตเองมาค่อนข้างหลายเรื่องจนเราเห็นว่าแนวทาง outing เนี่ยนะครับเป็นแนวทางที่เป็นค่อนข้างเข้มข้นนะครับเป็นดราม่าถ้าเกิดดูเหมือนเรื่องจากอย่างเรื่องที่เกาหลีที่เราเคยมีมาอย่างเรื่อง Number One Married Couple หรือเรื่อง Penthouse นะครับหรือแม้แต่ซีรีส์ในไทยเองหลายๆเรื่องที่เป็นลักษณะแนวนี้จะได้รับความนิยมค่อนข้างสูงคนดูค่อนข้างจะเยอะมากนะครับเราก็เลยคิดว่าเรื่องนี้นอกจากจะเป็น ซีรีส์ที่มีความเข้มข้นแล้วเนี่ยเราก็เลยนำนักแสดงมาถึง ยี่สิบสอง คนนะครับซึ่งคิดว่าคงจะค่อนข้างจะสนุกสนานแล้วก็มีการมีกรณีเนี่ยทวีตกันหรือ TikTok กันอะไรค่อนข้างเยอะก็เลยคิดว่าตรงนี้เป็นซีรีส์น่าสนับสนุนครับ
ค่ะ และในส่วนของ viu thailand ปีนี้จริงๆจะมีเรื่องไหนอีกบ้างคะแล้วก็จะมีการประกาศ line up เมื่อไหร่คะ
ครับก็เดี๋ยวเดือนหน้าก็จะมีเรื่อง Return Man นะครับที่จะ on air นะครับก่อนเลยแล้วก็เดี๋ยวจะมี Get Rich ซึ่งก็เป็นเรื่องที่เราเริ่มผลิตตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวในเร็วๆนี้เร็วๆนี้เราจะมีการประกาศผลประกาศ line up นะครับของปีนี้ซึ่งก็มีอีกหลายเรื่องเลยตอนนี้เขาอุบไว้ก่อนนะครับรอรอรอไป เชิญร่วมงานแถลงข่าวนะครับที่เป็นการ line up ของเราอีกทีครับผม
ค่ะขอบพระคุณพี่โอนะคะคุณธวัชวงศ์ศิลามานนท์ด้วยนะคะขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณนะคะนี่แหละค่ะก็เป็นผู้สนับสนุนนะคะคือเรื่องนี้นะคะ The Outing ก็เป็น Viu Original ด้วยนะคะแล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะคะสามารถติดตามนะคะการประกาศ Line Up นะคะของแพลตฟอร์ม Viu กันด้วยนะคะเร็วๆนี้แน่นอนค่ะแล้ววันนี้พิเศษสุดๆนะคะทุกท่านจะได้พบกับกองทัพนักแสดงทั้ง ยี่สิบสอง ท่านนะคะลำดับนี้ถือว่าช่วงถึงช่วงเวลาที่สำคัญแล้วค่ะเราจะมาร่วมพูดคุยกันนะคะแล้วก็มารู้จักกันสักนิดหนึ่งว่านักแสดงแต่ละคนนะคะเขาเล่นเป็นบทอะไรแล้วก็ซีรีส์ The Outing นั้นมีความเป็นมาอย่างไรค่ะท่านแรกขอเรียนเชิญผู้กำกับก่อนเลยนะคะคุณไปเอกภพไปอารีค่ะเรียนเชิญค่ะ ยิ่งกว่าดาราใหญ่นะคะพี่ไปเรียนเชิญค่ะท่านที่สองนะคะเขาผู้นี้นะคะเป็นคนที่โลดแล่นเบื้องหลังภาพยนตร์และก็ละครมากมายหลายเรื่องนะคะขอเรียนเชิญโปรดิวเซอร์นะคะพี่เพื่อนค่ะภาคภูมิวงศ์จินดาค่ะ และท่านที่สามนะคะขาดไม่ได้เลยจริงๆนะคะผู้จัดมากประสบการณ์ค่ะหม่อมราชวงศ์เฉลิมชาตรียุคลหรือว่าคุณชายอดัมค่ะ เรียนเชิญนะคะนี่คือเอ๊ะคุ้นๆนะคะเหมือนเคยเจอสามคนนี้เมื่อเรื่องที่แล้วกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะและแน่นอนนะคะสำหรับ คนที่ทุกท่านทุกคนรอคอยนะคะนักแสดงทั้งหมด ยี่สิบสอง คนดิฉันต้องบอกว่า กว่าจะอ่านชื่อนักแสดงหมดค่ะสองหน้ากระดาษนะคะ เรียนเชิญนักแสดงทั้ง ยี่สิบสอง คนจากเรื่อง The Outing ได้เลยค่ะคนแรกค่ะคุณชิน-ชินวุฒ อินทรคูสินค่ะ เพียวเพียววรินทร์กอสิริวรานนท์ค่ะโอลีฟ-ฐิติชญาชิวปรีชา สายรุ้ง-ประภากรชัยรัก คุณเพทาย-ภูริตพลอยมีค่า คุณเอสชิสนุพงศ์สกุลนันทิพัฒน์ค่ะ น้องท็อปแท็บค่ะจิรกิจคูอาริยกุลค่ะ คุณนิวเคลียร์-หรรษาจึงวิวัฒนวงศ์นะคะ น้องแอนนี่-เฌออัณณ์ ฤชวีชุติชัยยุทธค่ะ คุณจัสมิน-ทัศชมนช่างปัญญานะคะ คุณติช่า-กันติชาชูมะ คุณนุ่น-กิ่งกาญจน์บุญมา คุณแพน-นันท์ปภัทรปิ่นโรจน์กิรตินะคะ ยังไม่หมดนะคะ คุณแม็กซ์-ณัฐพลดิลกนวริศค่ะ คุณนัท-ธีรารัตน์วราเจริญพิวัฒน์นะคะ น้องมีน-เวนิจ์ฎา จันสุภาเสน คุณแตงกวา-จิราพร สายบัวคำ คุณบอส-ดรัณภพชามภูนศคุณเจนิส-เจณิสตาพรหมพดุงชีพ คุณฟอล์ย-เพ็ญพิชชาอัมภัยชลวย คุณแจ็คจรทานโฮเมนและนนกุลชานนท์สันตินธรกุลค่ะ พิธีกรหอบเลยค่ะ อ่านชื่ออ่านชื่อนักแสดงหอบเลยนะคะ ต้องบอกว่าวันนี้คับคั่งมากๆนะคะอัดแน่นด้วยพิธีกรไม่ใช่พิธีกรนักแสดงนักแสดงทั้ง ยี่สิบสอง คนนะคะ อบอุ่นมากจริงๆเลยนะคะอามาเริ่มคำถามแรกเลยนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ ให้นักแสดงทุกคน ช่วยอธิบายหน่อยว่าตัวเองเล่นเล่นเป็นอะไรแบบสั้นๆนะคะ เพราะว่า เยอะมากเลย เชิญเลยค่ะนนนนคุณก่อนเลยไหมคะ
ครับนนกุลนะครับผมก็ในเรื่อง The Outing นะครับรับบทเป็นวิษณุนะครับผม
ค่ะนิวเคลียร์นะคะรับบทเป็นซิลีนค่ะ เป็นภรรยาของคุณชินค่ะ
รับบทเป็นผู้กำกับครับ
นักแสดงท่านหนึ่ง
สวัสดีค่ะ เจนิสนะคะ เจนิสนิสตารับบทเป็นทาราค่ะ ก็เป็นหนึ่งในผู้บริหารค่ะ ในเรื่อง The Outing
ครับผมณัฐพลเอ้ยแม็กซ์-ณัฐพลนะครับ รับบทเป็นเชสครับครีเอทีฟประจำบริษัทครับ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อท็อปแท็ปนะครับ จิรกิตติ์ คูอาริยะกุลนะครับ รับบทเป็นสกายนะครับ เป็นลูกเจ้าของบริษัทครับ
สวัสดีค่ะ โอลีฟ-ฐิติชญา ชูปรีชานะคะ รับบทเป็นเอมี่ค่ะ ค่ะ ก็รับบทเป็นลูกพี่ชินนะคะ สวัสดีค่ะนัท-ธีรารัตน์ค่ะ รับบทเป็นครีมค่ะ ก็เป็นพนักงานบริษัทค่ะตำแหน่งครีเอทีฟค่ะ
ครีมนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนุ่น-กิ่งกาญจน์บุญมานะคะ รับบทเป็นเมษาค่ะ เป็นพนักงานบริษัทปักต่อยคนหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ สายรุ้ง-ประภากรชัยรัตน์นะคะ รับบทเป็นจีน่าค่ะ ก็เป็นลูกเจ้าของบริษัท แล้วก็เป็นลูกสาวคนเล็กด้วยค่ะ ค่ะเพียวเพียวลินนะคะ ก็รับบทเป็นเอมาค่ะ เป็นลูกของเอ่ออนันต์นะคะ ที่รับบทโดยพี่ชินค่ะ แล้วก็เป็นพี่สาวคนโตค่ะ
พี่พี่ชินลูกเยอะมากเลยนะคะ <laughs> ลูกหลายคนมากเลย
คนค่ะ
อ๋อ
สวัสดี ค่ะติช่าค่ะ รับบทเป็นเจนนะคะ มากับนุ่นแล้วก็มากับโบค่ะ
ดิฉันชอบคุณตรงนี้แน่แหละ อ่าคนต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ จัสมินนะคะ รับบทเป็นเนลีค่ะ เป็นนักศึกษาฝึกงานค่ะ สวัสดีค่ะ แอนนี่-เฌออัณณ์นะคะ รับบทเป็นชลลี่ค่ะ เป็นภรรยาของพี่เพทายค่ะ
โอ้
สวัสดีค่ะ ฟอล์ย-เพ็ญพิชชานะคะ ก็รับบทเป็นนารินนะคะ เป็นลูกสาวคนเดียวนะคะของพ่อทอรัสค่ะ ที่รับบทโดยพี่แจ๊คค่ะ
อ่า ลูกสาวพี่แจ๊คนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ แพน-นันท์ปภัทรนะคะ รับบทเป็นภรรยานาทีค่ะ เล่นโดยพี่เอสค่ะ
อืม ตอนนี้งงแล้วค่ะ บอกเลยว่าดิฉันงงแล้ว ใคร ใครเป็นใคร
ก็สวัสดีครับเอสชิสนุพงศ์ครับ รับบทเป็นนาทีนะครับ ก็เป็นหนึ่งในผู้บริหารด้วยแล้วก็ เป็นสามีของอาลีครับ
อ่า
ครับชินครับ รับบทเป็นคนดีครับ
ไม่น่าไม่น่าเชื่อเลย ไม่ค่อยน่าเชื่อเลยค่ะ
ดี ไม่เอาไม่เล่นมันสื่อเยอะผมก็ไม่อยากเล่นอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมอ่ารับบทเป็นอนันต์ครับอนันต์ก็เป็นพ่อของลูกสามคนนะก็ฟิตที่สุดในบรรดาพ่อครับ
โอ้โหขิงด้วยขิงด้วย
ฟิตกว่าคนเนี้ยครับคนนี้ไม่เท่าไหร่
พูดเยอะเลยเราอ่ะ อาเพทานะครับรับบทเป็นภูผานะครับ เป็นคนดีมากในเรื่องนี้นะครับ
สวัสดีครับ ชื่อบอสนะครับ ในเรื่องรับบทเป็นเป็ดนะครับ เป็นพนักงานเอ่อเป็นเด็กฝึกพนักงานครับ
อ่ะเป็นพนักงานฝึกหัดหรือเปล่าหรือยังไงนักศึกษาฝึกงานหรือยังไง
ครับแจ็คครับเป็นเอ่อรับบทเป็นทอรัสนะครับ เป็นหนึ่งในหุ้นส่วนทั้ง สามคนนะครับ ในบริษัทนี้ครับผม
เออค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ มีน-เวนิจ์ฎาค่ะ ก็รับบทเป็นอาภานะคะ เป็นเอ่อน้องของพี่ทอรัสค่ะ แล้วก็อยู่ฝ่ายต่างประเทศค่ะ
สวัสดีค่ะ แตงกวา-จิราพรสายประคำค่ะเอ่อรับบทเป็นน้องของพี่นนท์ ใช่ไหมคะแล้วก็เป็นพนักงานบริษัทค่ะ
อ่าอ่ะขอเสียงปรบมือให้กับทุกคนบนเวทีอีกสักนิดหนึ่งนะคะ ใครที่จดไปว่าใครรับบทเป็นอะไรไปโยงกันเอาเองนะคะว่าความสัมพันธ์ของแต่ละคนเนี่ยไปสัมพันธ์กับใครอะไรยังไงนะคะ เอาเป็นว่าคำถามแรกมาถามผู้กำกับก่อนเลยดีกว่า ถึงความพิเศษของซีรีส์เรื่องนี้ เอาจริงๆเนี่ยแค่แค่ดูตัวนักแสดงดิฉันก็ว่าพิเศษแล้ว แต่ว่ามันน่าจะมีอย่างอื่นในฐานะผู้กำกับที่รู้สึกว่าเออมันพิเศษกว่างานอื่นๆของเราอะค่ะ
ครับก็ ที่จริง แค่ยี่สิบสองคนก็พิเศษจริงๆครับแล้วผมก็ตื่นเต้นด้วย ก็คือความพิเศษของเรื่องมัน สมมติถ้าเราดูหนังหรือซีรีส์ที่มันใกล้เคียงเรื่องราวที่มันว่าด้วยความสัมพันธ์ของมนุษย์อย่างเงี้ย ปกติเราจะ เห็นมุมมองเฉพาะแค่ตัวเอกตัวที่ดำเนินเรื่องสักสองสามคนถูกป่ะแต่เราจะไม่ได้เห็นมุมมองของตัวละครที่ นอกเหนือจากนั้นอย่างละเอียด